สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อมจะมาสอนทำว่าวแปลกๆนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นว่าวรูปบ้านนะคะ ซึ่งออกแบบโดยช่างผู้ชำนาญคนเดิมเลยค่ะ ก่อนอื่นมาดูส่วนประกอบกันก่อนนะคะ ส่วนประกอบของว่าวชิ้นแรกจะเรียกว่าไม้ส่วนกลางนะคะ จะมีด้วยกันหนึ่งชิ้นค่ะ ส่วนที่สองจะเรียกว่าปีกนะคะ มีสามชิ้นค่ะ และส่วนที่สามนะคะ จะเรียกว่าหางนะคะ จะมีสามชิ้นค่ะ ไปดูวิธีการประกอบกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกมัดปีกติดกับไม้ส่วนกลางแบบนี้นะคะ โดยจะมัดให้อยู่ตรงกลางของไม้ส่วนกลางค่ะ แบบนี้เลย เสร็จแล้วมัดปีกอีกสองชิ้นติดกับส่วนปลายของไม้ส่วนกลางค่ะ แบบนี้เลยนะคะเพื่อที่จะทำเป็นหลังคาแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นมัดไม้ส่วนที่เป็นหลังคาติดกับส่วนปลายของปีกแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย ทำเหมือนกันทั้งสองข้างเลยนะคะเสร็จแล้วมัดไม้ส่วนหางที่เป็นชิ้นสั้นติดกับส่วนปลายของไม้ส่วนกลางแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วมัดหางอีกสองชิ้นติดกับไม้ส่วนกลางนะคะ โดยจะวัดขึ้นมาให้มีความยาวหนึ่งในสามนะคะ แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วกางหางออก แล้วมัดติดกับส่วนปลายของหางส่วนสั้นนะคะ แบบนี้เลย แบบนี้นะคะ ทำเหมือนกันทั้งสองข้างเลยค่ะเสร็จแล้วนะคะ ใช้เชือกวัดความยาวของหางขนาดสั้นนะคะ เพื่อที่จะทำการติ๊กจุดที่จะมัดปีกติดกับส่วนปลายของหางนะคะ แบบนี้นะคะ แบบนี้เลยแล้วทำเหมือนกันทั้งสองข้างเลยนะคะ แบบนี้ค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะ ใช้เชือกมัดส่วนปลายของหางทั้งสองข้างแบบนี้นะคะ แบบนี้เลยเสร็จแล้วมัดส่วนปลายของไม้หลังคาติดกับปีกแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ทำเหมือนกันทั้งสองข้างเลยนะคะ แค่นี้ก็จะเสร็จในส่วนของโครงว่าวเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นขั้นตอนการติดกระดาษเข้ากับโครงว่าวค่ะ แล้วทำการตัดกระดาษให้ห่างจากขอบสองเซนติเมตรนะคะ นี่ค่ะ สำหรับส่วนที่โค้งนะคะ ก็ให้ตัดเข้ามาแบบนี้ค่ะ แบบนี้เลย เสร็จแล้วทากาวค่ะ แล้วติดได้เลยค่ะ แล้วทำแบบนี้จนรอบตัวว่าวเลยนะคะ สำหรับกระดาษส่วนที่ไม่พอนะคะ ก็ให้นำกระดาษมาต่อแบบนี้ค่ะ แบบนี้เลย แล้วติดเหมือนกันเลยนะคะ แค่นี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ